ไม่พอใจแล้ว สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ole FC Thailand วันนี้เราพาน้องเวียนะครับ น้องเวียซุปเปอร์เทนนะครับ มาเยี่ยม น้องรุ่งฟ้านะฮะ <laughs> เดี๋ยวเขาเล่นกันขยอกันนะฮะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยส่วน เฮ้ย เฮ้ย เอาทำอะไรน่ะ เฮ้ย น้องชื่ออะไรน้องชื่อลุงฟ้าใช่ไหม นะ ฮะ เอ้ย
ขี้ดื้อเลย เออ ก็คือวิ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัวคนกับช้างตัวเท่ากันเลยวะความสูงเท่ากันเลย เฮ้ยเอาหนึ่งสอง เล่นเลยนะเล่นเลยเล่นเลย ไม่พอใจแล้ว ไม่พอใจแล้ว
จะไม่ตามระเบียบ
เอาหนึ่งสองสาม
อะไร หลังตามอีก
ขึ้นได้ไหม ขึ้นดูสิขึ้นดูสิ สูงดอก ตัวเท่ากันนี่ความสูงเท่ากันนี่
ไม่ได้จะ
ว่าอีหยังวะอีหยังเกาะลังวะอีหยังเกาะลังวะ
นี่
ยังวะ เฮ้ย น้องว่าเฮ้ยอะไรวะอะไรก็หลังวะ อะไรคันๆวะหนักไม่พอเสาสอง20 โลนะ โอ้ยยังวะ ยังวะ
อ๋ออีอ้อยเอาไม่ถึง
เอาให้รางวัลน้องหน่อยอ่ะ โอ้โห ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้สิ
สูงเหมือนกันไหน
ลองปีนขึ้นไป น้องให้ปีนอยู่ เล่นกับน้องอ่ะเล่นเป็นเพื่อนน้องหน่อย น้องได้แบบออกกำลังกายหรอไงออกกำลังกายไง
ไม่ได้ ตรงนี้สูงโพด
ตอนนี้สูงกว่าเนาะ โอ้ยเสียบบอ เสียบบอ
จ้ะ
เสียบบอ
ช่วงมาช่วงกินเลย
เฮ้ยต่อยเลยติ สู้กันหน่อยเอ้าสู้กันหน่อยมาเป็นคู่ซ้อมหน่อยมาเอามาเร็ว มาเร็วมาเป็นคู่ซ้อมเร็ว มาเป็นคู่ซ้อมเร็วเฮ้ยมองอะไรวะตั้งท่าแล้วครับตั้งท่าแล้วตั้งท่าแล้วเฮ้ย ตั้งท่าแล้ว เฮ้ย เอ้า ชกกันหน่อยเฮ้ยย่อ ชกหน่อย เอาเก่งเหรอเอ้ยอย่างนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย เห็นไหมน้องเป็นเพศเมียนะครับน้องรุ่งฟ้าเป็นเพศเมียนะ เฮ้ยเอา อึ๊บหนึ่งสอง ขึ้นมาได้เอ้าขึ้นมาได้ ไม่ยอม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  หนูไม่ยอมนะจะมาขึ้นหลังหนูได้ไงฮะ อยากเจอเหรอพี่เวียอยากเจอเหรอ อยากเจอเหรอพี่เวียเฮ้ยเฮ้ยตั้งท่าละตั้งท่าละ ตั้งท่าละ ตั้งท่าแล้วเฮ้ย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 อย่ามาเลยเข้ามาเลย ตั้งท่าแล้ว
ตาใหญ่เนี่ย
เฮ้ยตั้งท่าแล้ว หนึ่งสอง ไปเลย ลุงว่าต่อยเลยต่อยเลยนั่นต่อยเลย เฮ้ยหูกลาง หูกลางเลยบุรีหูกลางเลยหูกลางเลย กลิ้งเลย หูกลางเลยหูกลางเลยวันนี้เด้อ สู้เด้อวันนี้เด้อ ระวังนะระวังนะอย่าเข้ามาหาหนูนะ หนูสู้นะพี่เวียดอกหนูสู้นะ เฮ้ยเฮ้ย เวียเข้าไปแล้วเวียเข้าไปแล้ว โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
เรื่องอยู่เฉย
เฮ้ยเฮ้ยเอาอยู่เฉยเอาพี่เวียจะขึ้นแล้ว
กระโดดขึ้นว่ะ
พี่เวียขึ้นแล้ว
ยากไหน
เฮ้ย
ขึ้นยาก ขึ้นไหม
สู้สู้สู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคลาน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 ไปคลานไปคลานคลานเอาทำมือทหารทำมือทหารอ่ะ เวีย คลานไปเวีย คลานไปคลานไปเฮ้ยเฮ้ย เออเออ เริ่ม หงุดหงิดแล้วเริ่มหงุดหงิดแล้วเริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียด เริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้ว เอาเอาเอา
โตตึง มานี่แล้ว
เฮ้ยหลอดทองมาแล้วเฮ้ย ใช้วิชาตัวเบาครับโอ้โหเนี่ย หลอดทองโอ้โหหลอดทอง
ตัวมันพันคานอ
หลอดทองเข้ามาเลยนะครับผม ซนจริงๆเลย
ตัวมันพันคานอ
น้องลุงฟ้านะครับนี่ น่ารักนะ ตีก้นฝากตีก้นหน่อยดิ ฝากตีก้นทีหนึ่งดิ มาเวีย ตีก้นทีหนึ่งดินี่ <laughs> ยังว่าสู้เด้อสู้เด้อสู้เด้อมาตีดักเขาไปได้เด้อ เขาบอกอย่ามายุ่งเด้ออย่ามายุ่งเด้อ พี่เวียจะทำอะไรหนูฮะร้องขู่เลยนะฮะร้องขู่เลย นะฮะร้องขู่เลยนะ ชึบ เอาหมดซ้ายหมดซ้ายหมดขวาแล้วครับ มุดไป โอ้ เริ่มเครียดแล้วนะเริ่มเครียดแล้วนะ สู้พันสู้พัน เอาโทษ เอามาแล้ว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  มาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย ดูใกล้หน่อยดิ โอ้ลูกตาโตจังเลยใครวะ ตาแบ๊วเลย มีตาแบ๊วเลย ดูดิดูดิโอ้โห น่ารักจัง ตาแบ๊วเลยเนี่ยครับท่านผู้ชม เล่นแรงว่ะเล่นแรง ยิงแรงแล้วเนี่ย โอเค น้องเหนื่อยแล้วมั้ง นะออกกำลังกายวันนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ole FC Thailand ด้วยนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย วาง